ไทยสร้างไทยไปที่วัดดอกไม้
นะก็ไปลงพื้นที่เนี่ยนะคะเพราะว่าต้องการที่จะไปหนุนเรื่องของรัฐธรรมนูญต้านรัฐประหาร ซึ่งทางด้านของเลขาธิการพรรคเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงรองเลขาธิการพรรคลงพื้นที่ไปนอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวนะคุณนรุชชัยบุญนาคว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพเขตยานาวา ก็บอกว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะให้ประชาชนเนี่ยมาร่วมกันลงชื่อในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับต้านรัฐประหารให้ครบ ห้าหมื่น ชื่อ และจะเอารายชื่อนี้ไปเข้าสู่การประชุมสภาในการประชุมสมัยหน้าโดยบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยกระดุมเม็ดแรกก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญทุกอย่างเนี่ยอำนาจต่างๆเนี่ยมันควรอยู่ที่ประชาชนไม่ใช่สวถ้าเกิดมันบิดเบี้ยวแบบนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความบิดเบี้ยวซึ่งคุณการุณเนี่ยนะคะก็ทางด้านของคุณการุณก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเห็นความทุกข์ยากของประชาชนมาตลอดสิ่งสำคัญต้องการที่จะให้พลังในชุมชนขับเคลื่อนความต้องการของประชาชนแล้วก็ไม่ต้องการที่จะมีการส่งเสริมสนับสนุนนักการเมืองที่มีผลประโยชน์อยากได้ธรรมนูญฉบับประชาชนมาเนี่ยเพื่อมาหากินกันแบบนี้ฉะนั้นต้องขอต่อสู้เพื่อประชาชนอย่างวันนี้เนี่ยเปิดตัวคุณนรุชชัยบุญนาคก็เป็นหลานนะคุณมรุตบุญนาคนักกฎหมายด้วย
ค่ะ